วันนี้จะพาไปเที่ยว Bellinzona นะคะ ไปเที่ยวปราสาทสามปราสาทที่ Bellinzona เรานั่งรถไฟจาก Lugano ไป Bellinzona แล้วจาก Bellinzona เราก็ต่อรถบัสกันนะคะ ก็ใช้ขนส่งสาธารณะแบบคุ้มค่าจริงๆเลย Swiss Pass ขึ้นลงฟรีทุกอย่างจ้า บรรยากาศรอบๆเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะ อืม เราก็ต้องเตรียมอาหารกลางวันไปด้วยนะ เพราะว่ามันใช้เวลาทั้งเดินใช้พลังงานเยอะมาก
ต้องไต่เขาขึ้นไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทแคสโทบาบิโลนะคะ อ่านถูกเปล่าไม่รู้ <laughs> ปราสาทที่ไกลไกลออกมานอกเมืองอะค่ะ สวยมาก วันนี้ฟ้าสวย ฝนไม่ตก ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ เราอยู่อันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมแล้วนะคะ
ลืมบอกไปปราสาทที่นี่เป็นมรดกโลกด้วยนะ โห ทึ่งมากเลยอ่ะ สามปราสาทมรดกโลกหมดเลย ต้องมาเลยจ้า สวยงามมากๆเลยจ้า
อันนี้คือปราสาทที่เรามาชมกันนะคะ วันนี้เขาเปิด สิบโมงนะ แล้วก็ด้านในมี museum ด้วย แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเราก็เลยมาชมภายนอกนะคะ แล้วเราก็ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราจะลงละ แล้วเราก็จะไปปราสาทที่สองกัน ก็ถือว่าคุ้มค่า สวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินลงกันค่ะ วันนี้เราเดินลงจากข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆ รถบัสจะมีทุกสองชั่วโมง เดี๋ยวลองเดินดูก่อน ตอนนี้เราเดินลงมานะคะ จากด้านบน เดินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเดินลงไปถึงข้างล่างกันนะคะ โอเค เนี่ยส้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยรถหลังออกไปนะ เดินไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินลงมานะคะ ก็จะมีเหมือนเราเดินตามไหล่เขาอะแล้วก็ข้างล่างก็จะปลูกองุ่นกันเนาะ นี่เลย ก็จะมีคนเดินแบบเราด้วย อีกปราสาทหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะ เราเดินมาแบบนี้ อื้อเดินมาจากข้างบน เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินมาถึงตรงนี้ ไปเลยค่ะ เราถึงปราสาทกันแล้วนะคะ สวยมากเลย วันนี้ฟ้าสวย เดี๋ยวพาดูข้างนอกก่อน ว้าว เราอยู่ข้างในของปราสาทกันแล้ว ทุกคน สวยมาก เราขึ้นมาถึงด้านบนของปราสาทนะคะ ก็จะเป็นทางเดินให้สามารถที่จะเดินชมวิวได้ แล้วเราก็จะเห็นอีกหนึ่งปราสาททางด้านนู้นเลย สวยงามมาก คนก็มาชมกัน รอบนอกของปราสาทนะคะ มาที่นี่แล้วถือว่าคุ้มนะ ค่าเข้าสิบสวิสฟรังนะคะ แต่เราสามารถซื้อตั๋วรวมสามปราสาทก็ได้ แต่ว่าเรามี Swiss Travel Pass เนี่ยมันก็คือเข้าฟรีหมดเลยอะต้องมานะจ๊ะ อันนี้เรามาอีกปราสาทหนึ่งแล้วนะคะ เป็นปราสาทที่อยู่ในเมืองแล้วก็ใกล้สถานีรถไฟ โอ้สวยมาก สวยงาม สวยงาม อากาศดี คนออกมาเที่ยวเยอะเลย ฝั่งนู้นก็คือปราสาทที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ มันสามารถเดินลงมาแล้วก็ต่อๆกันมาได้นะ คือความจริงแล้วสามปราสาทเที่ยวภายในครึ่งวันก็ได้ แต่ต้องบริหารเวลาดีๆ